ขวด
อะไรพี่วุฒิ
สีอะไร
วันนี้กินอะไร มาดูเบียร์บ้านเขานะครับ เบียร์บ้านเขา นี่ขวดเท่าไหร่จากวันเนี่ย วุฒิจากวัน
เฮ้ยอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอา
ขวดใหญ่
แพง
เอานี่
เอาตังหน่อยว่าตังหน่อย ต้องมีคิว นี่สีฟ้านี่เออ
ขวดจากวัน กี่วันนะ
2,950
2,900 วอน70 บาทดูขวดละ70 บาท เบียร์ ขวดละ70 บาท ขวดละลิตร 1.6 ลิตร 70 บาทที่นี่ มาอีกแล้วครับ มินิมาร์ทเหมือนเดิมนะครับ กับเสี่ยวุฒิพาลุย วันนี้ซื้อไก่ไปต้ม ไก่หนึ่งตัว 2,000 วอน ตกอยู่เท่าไหร่จากวอนนะ1,000 วอน
สี่ขวดไหม
โอ้
สี่ขวด
5,000 วอนก็ตก150 บาทนะครับ ไม่ถึง150 บาท ไก่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆเลย เบียร์ขวดละ70 บาท ขวดละ 1.6 ลิตร คือเมาแบบปิ้นนะครับ มีเงิน200นี่กินเมาปิ้นเลยที่นี่ นี่ก็เป็นฮอทดอกนะครับ นม อันนี้ก็จะเป็นพวก ของทะเล มินิมาร์ทเขามีขายทุกอย่างนะครับในนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของไทยนะครับ ของไทยเยอะมากเลย ของไทยเยอะมาก โอวัลติน ดูขนมไทย มินิมาร์ทมีแต่ของไทยครับ ถูกใจแต่เบียร์ครับ6ขวด70 บาท 1.6 ลิตร แชมพู อันนี้บะหมี่ โซนบะหมี่ทั้งหมด ไปยัง เท่าไหร่ทั้งหมด <laughs> เอ็กดู ได้9,000 บาทเดียว
ว่าอันนี้ยาสูบเขาแยก
อ๋อ
อันนั้นเขากับค่อยไปหารกัน
จะสูบสองซองแพงแพงกว่าก็เขาอีก
ห้องอยู่
ยังไง